สวัสดีครับ นี่คือ insight News Podcast เกมการเมืองของพี่น้องสองปอถึงเวลาต้องสร้างดาวคนละดวง ประยุทธ์ประวิตรต้องแยกทางกันเดิน หากต้องแตกเป็นสองพรรค กติกาเลือกตั้งในมือของศาลรัฐธรรมนูญ ปมกฎหมายลูกที่จะอ่านคำวินิจฉัย ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ ยิ่งน่าจับตามอง การเมืองเรื่องสองปอระหว่างปอประยุทธ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกับปอป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐใกล้ได้ข้อสรุปคาดการณ์กันว่าหลังประชุมเอเปกพลเอกประยุทธ์จะประกาศอนาคตทางการเมือง ตามสไตล์การเคลื่อนเกมการเมืองของพลเอกประยุทธ์หากเลือกที่จะไม่ไปต่อคงเก็บความลับเพื่อรักษาอำนาจให้เสถียรภาพมากที่สุดแต่เมื่อคิดไปต่อจึงไม่แปลกที่จะต้องออกมาแสดงความชัดเจนเพื่อรวบรวมขุนพลและนักเลือกตั้งที่จะเคียงคู่สู้ศึกการเมืองที่จะใกล้เข้ามาถึงหลังการประชุมเอเปกน่าจะได้เห็นประยุทธ์ประกาศไปต่อแม้จะเหลือเวลาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพียงสองปีแต่อย่าลืมว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญบอกเพียงว่าให้เริ่มนับวาระแปดปีตั้งแต่วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นวันที่รัฐธรรมนูญมีผลบังคับใช้แต่ไม่ได้บอกว่าจะสิ้นสุดวันใด จึงอาจจะมีอภินิหารทางกฎหมายซ่อนเกมซ่อนกลอยู่อีกทีอาทิหนึ่งเดือนที่หยุดปฏิบัติหน้าที่นับรวมหรือไม่รวมถึงกรณีอยู่ในตำแหน่งรักษาการนายกรัฐมนตรีระหว่างการจัดเลือกตั้งจะนับรวมแปดปีด้วยหรือไม่ซึ่งจะต้องมีการยื่นตีความอีกรอบหนึ่งฉะนั้นการจะฟันธงว่าเวลาของประยุทธ์เหลืออีกเพียงสองปีกว่าอาจจะไม่ถูกต้องเสียทั้งหมดเพราะในฐานะผู้กำหนดเกมย่อมไม่ปิดประตูสืบทอดอำนาจของตัวเองให้ยาวนานที่สุด ขณะเดียวกันการลงมากุ่นการเมืองของประยุทธ์เที่ยวนี้อาจจะต้องตัดขาดกับพี่ใหญ่ประวิตรขอแยกทางไม่อยู่ร่วมชายคาพรรคพลังประชารัฐ เพราะกว่าจะผ่านเกมแค้นเกมรบกับป สี่ บิ๊กบอสบ้านป่ารอยต่อต้องใช้พลังภายในรอบทิศทางในทางตรงข้ามประวิตรป สี่ รู้ดีว่าพรรคพลังประชารัฐในวันที่ไร้นายกตู่จะฉุดให้เรตติ้งพรรคต่ำลงไปอีกเพราะคะแนนนิยมไม่ได้อยู่ที่ตัวพรรคพลังประชารัฐแต่อยู่ที่ตัวบุคคลโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ หากให้สสว่าที่ผู้สมัครสสเลือกคงจะต้องไปต่อกับประยุทธ์จึงไม่แปลกที่จะมีทีมป่ารอยต่อออกมาปล่อยข่าวเพื่อรั้งให้ประยุทธ์ยอมไปต่อกับพรรคพลังประชารัฐหาจุดลงตัวของสองปอเสริมจุดแกร่งเพิ่มจุดแข็งให้กันและกัน เพื่อ comeback ครองอำนาจอีกสมัย รุ่นใหญ่จอมเก่าที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายพรรคอย่างวีรกรคำประกอบ สสนครสวรรค์ ปัจจุบันสังกัดพรรคพลังประชารัฐ ส่งสัญญาณชัดเจนว่าหากพรรคพลังประชารัฐจะเป็นรัฐบาลอีกสี่ปีต้องให้ประยุทธ์หลีกทางให้ประวิตร เนื่องจากสวสองร้อยห้าสิบเสียงจะโหวตได้อีกเพียงรอบเดียวเท่านั้น เนื่องจากจะครบวาระห้าปีในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีความเป็นไปได้อย่างสูงในครึ่งสองปีหลังไม่ใช่พรรคพลังประชารัฐที่จะเป็นรัฐบาล พรรคพลังประชารัฐจะไปเป็นฝ่ายค้านมันก็ไม่ได้ คิดไปมันก็น่ากลัว เพราะถ้าไม่มีสวมาช่วยโหวตเลือกนายกใครจะมาช่วย เมื่อเงื่อนไขเป็นแบบนั้น พรรคพลังประชารัฐจะไปอยู่ตรงไหน ผมจึงจำเป็นต้องพูด เพราะเราจะอยู่สี่ปีได้ก็ต้องเอาพลเอกประวิตรขึ้นมาเป็นนายก เราไม่ได้ลดเกรดพลเอกประยุทธ์ เราให้มาเป็นรองนายกหรือรัฐมนตรีว่าการแทน ซึ่งมีศักดิ์ศรีเท่ากับที่พลเอกประวิตรเป็นรองนายกอยู่ในตอนนี้ มีบารมีไม่ต่างกันเลย เพราะทุกคนรู้ว่าทั้งสองคนใกล้ชิดและรักกันมาก ตายแทนกันได้ เมื่อมีความจำเป็นที่พรรคพลังประชารัฐจะเป็นรัฐบาลอีกสี่ปี ก็ต้องให้พลเอกประวิตรขึ้นข้อเสนอของวีรกรแม้พอฟังขึ้น และเป็นผลบวกต่อเครือข่ายอนุรักษ์นิยมมากที่สุด แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงรอยร้าวสองปอยากเกินกว่าจะสมาน และหาจุดลงตัว เพราะประยุทธ์รู้ดีว่า หากไปต่อกับพรรคพลังประชารัฐอาจจะโดนหักหลังในขั้นตอนเสนอชื่อโหวตนายกรัฐมนตรี จึงขอแยกทางเสียตอนนี้ดีกว่า โดยมีกระแสข่าวว่านายกประยุทธ์ปักหมุดไปที่พรรครวมไทยสร้างชาติ โดยไพศาลพืชมงคลอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรออกมาส่งสัญญาณว่า วี ไอ พี ได้ฤกษ์งามยามดีเข้าสังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ หลังจากประยุทธ์ประกาศอนาคตทางการเมืองอาจจับตากลุ่มก๊วนภายในพรรคพลังประชารัฐจะแยกย้ายตามออกไปด้วยอีกกี่คน และจะมีใครปักหลักอยู่กับประวิตรที่พรรคพลังประชารัฐต่อไป เกมการเมืองของพี่น้องสองปอถึงเวลาต้องสร้างดาวคนละดวง ประยุทธ์ประวิตรต้องแยกทางกันเดิน หากต้องแตกเป็นสองพรรค กติกาเลือกตั้งในมือของศาลรัฐธรรมนูญ ปมกฎหมายลูกที่จะอ่านคำวินิจฉัยในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ยิ่งน่าจับตามอง ขอขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป สวัสดีครับ